ตอนนี้เนี่ยข่าวเรื่องเกี่ยวกับปอดอักเสบในจีนเนี่ย
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นข่าวหน้าหนึ่งในจีนมากนักนะคะคืออาจจะยังไม่ได้รับการ ประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลทางการจีน นะคะก็เลยยังไม่ได้เป็นข่าวเด่นดังอะไรมาก แต่ตอนนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าในกลุ่มของประชาชนเนี่ยคนที่มีลูกเล็กลูกที่แบบไปติดจากโรงเรียนมานะคะ
ลูก อ่าครับ
ใช่แบบลูกแบบ เพื่อนเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่าเพื่อนดาวเนี่ยมีอยู่ที่มีลูกอยู่กันเนี่ย ทุกคนเลยตอนนี้อยู่ในช่วงของการไปโรงพยาบาลไปรักษาเรื่องปอดอักเสบ
โอ้
เพราะว่า
โห
ติดมาจากโรงเรียนนะคะเขาบอกว่า
อืม
ก็คือที่ดาวได้เคยเขียนไปใน Facebook ของตัวเองนะคะบอกว่า ก็คือเพื่อนดาวเนี่ยเขาแชร์ประสบการณ์ลูกเขาอายุ2 ขวบ แล้วก็ ติดจากเนอร์เซอรี่นะคะเป็นไข้สูง
อืม
ไอหนัก แล้วก็ CT สแกนเจอปอดอักเสบแล้วก็มีค่าตรวจเลือดเขาเรียกว่าIG IgG อะไรสักอย่างใน MG IgG เนี่ยค่ะค่าเป็นบวกนะคะก็คือ
อืม
ติดเชื้อแต่ว่าไม่ใช่เป็นเชื้อไวรัสนะคะ ทีนี้เนี่ย เด็กเนี่ยเอามาติดคนที่บ้านด้วย4คนคือผู้ใหญ่ก็ติดด้วย 4คนแต่พบว่าเรื่องปอดอักเสบอันนี้เนี่ย
อืม
ไม่ค่อยเจอว่าติดจากผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ คือที่เจอเนี่ยก็คือว่าเด็กเอามาติดผู้ใหญ่ นะคะแล้วก็จะติดกันทั้งบ้าน แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะมีอาการที่ไข้สูงแล้วก็ไอหนักไอจนจะอ้วกแล้วก็
อืม
CT สแกนมี
อืม
เห็นว่าปอดมีการอักเสบแล้วก็ตอนนี้ก็แค่กินยาแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลติดต่อกันเพื่อไปให้ยาทางสายยางสายน้ำเกลือนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าอาการเนี่ยจะหนักกว่าโอมิครอน อันนี้ที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
อืมอืมอืม
อาการหนักกว่าโอมิครอนเพราะว่าโอมิครอนเนี่ยอาจจะแค่แบบเป็นแค่
อืม
เขาเรียกว่า ระบบหายใจส่วนบนคือไม่ลงถึงปอดนะคะแต่เหมือนอันนี้ลงไปถึงปอดเลย แล้วก็เพื่อนคนเดียวว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็มีอาการปอดอักเสบด้วยนะคะจาก CT สแกนก็เจอ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยคือโรงพยาบาล แผนกเด็กเนี่ยเห็นว่าคนเยอะมากๆนะคะคือผู้ปกครองเนี่ยไปต่อแถวที่จะไปเอาลูกไปหาหมอเนี่ยเรื่องของระบบทางเดินหายใจเรื่องของปอดอักเสบเนี่ยเยอะมากเลย
อืมอืม
นะคะแล้วก็รัฐบาลจีนเองตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมาที่เป็นทางการว่าให้ประชาชนทั่วไประวังแต่ให้ระวังในส่วนของ โรงเรียนนะคะหรือว่าสถานที่ที่มีเด็กเล็ก ที่ต้องระวัง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ชีวิตประจำวันของคนปักกิ่งอย่างเช่นออกไป ซับเวย์เนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่หน้ากากกันนะคะก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยกัน สถานการณ์ณปัจจุบัน
อืมอืม
นี้นะคะ ซึ่ง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะเราก็ต้องอาจจะต้องดูไประยะหนึ่งว่าจะยังไงต่อไปแต่ว่าตอนนี้จีนเขาก็เริ่มออกมาที่จะอธิบายกับโลกนี้แล้วว่ามันไม่ใช่ไวรัส ใช่ไหมคะรู้สึกว่าจะเป็น
อืมอืม
เชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ใช่ไวรัสเขาบอกไม่ใช่ไวรัสเป็นคนละตัวกันนะคะแล้วบอกว่าเป็นตัวที่พบได้บ่อยด้วย
อ๋อ อืมครับครับแต่ว่าอาจารย์ดาวอันนี้มันเฉพาะที่ปักกิ่งไหมหรือเมืองอื่นมันก็ ประมาณเดียวกันหรือเปล่าที่เด็กๆก็อาจจะติดกันเยอะอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่ามีเมืองอื่นด้วยค่ะมีเมืองอื่นด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับอืม
ใช่ค่ะอยู่ในโรงเรียน
อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องติดตามสถานการณ์นะครับคุณชายให้ข้อมูลเพิ่มนะครับบอกว่าคุณหมอบางท่านบอกว่าโรคที่ระบาดในเด็กจีนตอนนี้อาการคล้ายกับ RSV นะครับอันนี้แพทย์ในจีนออกมาพูดประเด็นนี้ไหม นะครับจริงเมืองไทยเนี่ยเด็กๆก็เป็นกันเยอะอยู่ช่วงหนึ่งนะ RSV เนี่ยนะครับ อ่ะอาจารย์ดาวค้างไป
มายังคะ
เล็กน้อยนะครับ
มายังคะ
มาแล้วครับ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 โอเคนะครับ
จริงๆเนี่ยจะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
2-3 วันนี้ WHO เนี่ยอาจจะพยายามที่จะกระตุ้นให้จีนออกมาพูดเรื่องโรคนี้นะ
อืม พูดอืม
จีนเขาก็เลยเริ่มที่จะมีการออกมาพูดคือหมอจีนเนี่ยผู้เชี่ยวชาญจีนเริ่มจะมีออกมาพูดในวัน2วันนี้เอง นะซึ่งดาวเอง
อืม
ก็ยังไม่ได้ติดตามกระชั้นชิดนะแต่เท่าที่ทราบก็คือทราบจากเพื่อนที่เล่าให้ฟังอะค่ะ ว่าลูกเขามีอาการยังไงแล้วก็
อืม
อาจารย์หลายคนที่มีลูกเล็กๆเนี่ยก็ช่วงอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเข้าแถวโรงพยาบาล แล้วก็เอาลูกไปโรงพยาบาลเรื่องของปอดอักเสบเนี่ยค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็
อ๋อครับ
ค่ะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ควรต้องใส่หน้ากากอนามัยอีกรอบนึงแล้วแหละเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะเราก็อย่าประมาท <laughs> แล้วก็
อืมอืม
ไม่รู้ว่าเรากำลังเจอกับโรคอะไรอยู่ด้วยจริงๆ